สวัสดีครับผม พาเจริญทรัพย์ วันนี้ผมจะพามาดูมันครับผม ปลูกดินแห้งครับ เลยเติมน้ำใส่หน่อย นี่ครับ ตรงนี้เกิดครับ ตรงนี้เป็นดินโพนครับ เติมน้ำใส่ครับ ได้มันประมาณ 1 เดือนครับผม เกิดยากครับ เกิดยากมากครับนี่ ดินแห้งเลยครับ นี่ดินเป็นแบบนี้ครับ เราก็เติมน้ำใส่ครับ ให้มันเกิดครับ ฝั่งโน้นครับ เกิดดีครับ เขียวปึ๊ดเลยครับ ชาวไร่มันครับ ปีนี้ทำยากกันหน่อยครับ ฝนไม่ค่อยมา ปีนี้ฝนทิ้งช่วงตั้งแต่โน่นแหละครับ เกี่ยวข้าวครับ ฝนไม่ตกเลย ปีหน้าแล้งจัดนะมั้ง ทำยากครับปีนี้ นี่ ได้พายุดีเซลเข้าครับ ดึงจากโน่นครับ ดึงน้ำประมาณกิโลหนึ่งครับ บรรยากาศครับ มันแล้งครับ วัวควายไม่มีอะไรกินแล้ว ผมได้ดึงน้ำเข้าสวนมันครับ นี่ครับ พายุดีเซลถล่มแล้วครับผม ดูแลยากครับปีนี้ โอ้ย ขุดดินกรอบเลยครับ กรอบกรอบเลย ฝั่งโน้นดินทรายครับ ชุ่มชื้น เกิดดีหน่อยครับ ฝั่งนี้เขาปลูกก่อนครับ เกี่ยวข้าวเสร็จเขาปลูกเลยครับ เกิดดีครับผม